จังหวัดนครสวรรค์จัดประชุมปรึกษาหารือร่วมกันกับบุคคลจากภาคส่วนต่างๆ ในจังหวัดนครสวรรค์เกี่ยวกับแผนพัฒนาจังหวัดนครสวรรค์ วันที่ 3 กรกฎาคม 2568 ที่ห้องประชุมโรงแรม 4 2 C The Chic Hotel อำเภอเมืองนครสวรรค์ จังหวัดนครสวรรค์ นางสาวชุติพร เสชัง ผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์ เป็นประธานในการประชุมปรึกษาหารือร่วมกันกับบุคคลจากภาคส่วนต่างๆ ในจังหวัดนครสวรรค์เกี่ยวกับแผนพัฒนาจังหวัดนครสวรรค์ พุทธศักราช 2566 57 2570 ฉบับทบทวนประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2570 ตามมาตรา 24 แห่งพระราชกฤษฎีกาว่าด้วยการบริหารงานเชิงพื้นที่แบบบูรณาการพุทธศักราช 2565 โดยมีรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์ พร้อมด้วยปลัดจังหวัดนครสวรรค์ หัวหน้าส่วนราชการส่วนราชการและบุคคลจากภาคส่วนทั้งภาครัฐและเอกชนเข้าร่วมในการประชุมดังกล่าว ตามพระราชกฤษฎีกาว่าด้วยการบริหารงานเชิงพื้นที่แบบบูรณาการพุทธศักราช 2565 มาตรา 24 กำหนดให้ผู้ว่าราชการจังหวัดจัดให้มีการประชุมปรึกษาหารือร่วมกันกับบุคคลภาคส่วนต่างๆ ในจังหวัดเกี่ยวกับแผนพัฒนาจังหวัดที่กบริษัทจังหวัดจัดทำตามมาตรา 21 ประกอบกับสำนักงานสภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ สสช. ได้แจ้งมติคณะกรรมการนโยบายการบริหารงานเชิงพื้นที่แบบบูรณาการที่เห็นชอบการปรับปรุงหลักเกณฑ์การจัดทำแผนปฏิบัติราชการประจำปีของจังหวัดและกลุ่มจังหวัดประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2568 ถึง 2570 และกำหนดให้จังหวัดจัดส่งแผนพัฒนาจังหวัดและแผนปฏิบัติราชการประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2570 ให้ทีมบูรณาการกลางประกอบด้วยสำนักงานสภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ สสช. สำนักงบประมาณและกระทรวงมหาดไทย ภายในวันที่ 31 กรกฎาคม 2568 เพื่อให้เป็นไปตามพระราชกฤษฎีกาว่าด้วยการบริหารงานเชิงพื้นที่แบบบูรณาการพุทธศักราช 2565 จังหวัดนครสวรรค์ จึงได้จัดประชุมปรึกษาหารือร่วมกันกับบุคคลภาคส่วนต่างๆ ในจังหวัด โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อรับฟังความคิดเห็นและข้อเสนอแนะในร่างแผนพัฒนาจังหวัดนครสวรรค์ พุทธศักราช 2566 ถึง 2570 ซึ่งทางจังหวัดนครสวรรค์จะนำไปปรับปรุง และเสนอคณะกรรมการบริหารงานจังหวัดแบบบูรณาการจังหวัดนครสวรรค์ เพื่อพิจารณาให้ความเห็นชอบต่อไป โดยผู้เข้าร่วมประชุมในวันนี้ประกอบด้วยหัวหน้าส่วนราชการสังกัดส่วนภูมิภาค หัวหน้าส่วนราชการสังกัดส่วนกลาง หัวหน้าหน่วยงานรัฐวิสาหกิจ ผู้บริหารสถาบันการศึกษา นายอำเภอทุกอำเภอ ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ผู้แทนภาคประชาสังคม และผู้แทนภาคธุรกิจเอกชน รวมทั้งสิ้นจำนวน 400 คน